วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะคะ ที่เราใช้มานานเป็นปีแล้วดูจากสภาพกล่องนะคะ ทุกคนเป็นหูฟังของ Blaze Pro Max ตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นตัวที่เรานะคะใช้มาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงคุยโทรศัพท์นะคะ ทุกคนหรือว่าเล่นเกมนะคะ ตัวนี้เอาอยู่หมดเลยนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะคะ ตัวกล่องนะคะ มีแจ้งสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถแปลงร่างเป็น power bank ก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถนะคะ ชาร์จแบตนะคะจากตัวหูฟังนะคะไปยังโทรศัพท์เครื่องอื่นก็ได้นะคะ ทุกคนหรือว่าจะชาร์จจากโทรศัพท์นะคะ เข้าหูฟังก็ได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ มันกำลังชาร์จแบตให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงให้ดูค่ะทุกคน บอกเลยนะคะ ทุกคนแค่ระดับที่หนึ่งก็เสียงดังมากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดถึงระดับสูงสุดนะคะ หูต้องพังแน่ๆนะคะ ทุกคนตัวหูฟังนะคะ มีแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้กับ iOS และ Android ค่ะทุกคน